Jurgen, how would you sum up your afternoon?
Perfect. A perfect afternoon. Rainy, windy,
จริงๆแล้ว เราใช้แผน
men's football.
2 นะ
So we were ready for it.
ในการคว้าชัยชนะใน
We scored,
เกมนี้
yes, a goal from a set piece, which was a brilliant goal, to be honest.
ลิเวอร์พูลบุกกำชัยถึงเทิร์ฟมัวร์ครับ1-0 ท่ามกลางสภาพอากาศที่ลุงลังสุดๆ เก็บ 3 คะแนนไล่จี้แมนซิตี้ต่อไป ติดตามไฮไลท์ของการแข่งขันได้ที่นี่ BeeLamsingTV นำเสนอโดย New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ นำท่านผู้ชมครับมาที่สนามเทิร์ฟมัวร์เบิร์นลี่ย์เจอกับลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลมาเยือนในชุดสีครีมครับลุยก่อนเลยโรเบร์ตสันแทงมาครับซาดิโอมาเน่ King of Africa มาแล้วจากเซเนกัลโยกตัดในมาคืนมาเกตาซัดลูกนี้ครับมาติดเซฟนิดเดียว นิกโป๊ป จอมหนึบทีมชาติอังกฤษอยู่แล้วครับคนนี้ เกต้าซัดลูกนี้น่าเสียบตะข่ายจริงๆอ่ะ เกมนี้มีทั้งลมทั้งฝนทั้งหนาวครับเข้าทางเบิร์นลี่เลยแล้วก็ลุยขึ้นมาครับมีโอกาสจะแหวกมาครับเจโรดิเกสได้บอลเจจ่ายมาลูกนี้วูดเวกฮอสโอ้โห ยิงไปไหนก็ไม่รู้ครับวูดเวกฮอสมาเลสเนอร์โนเตะทิ้ง ดูอีกทีนึงเกือบได้ครับ ลูกนี้ไม่รู้แกยิงอะไรเป็นจอมโขกครับ197เซนติเมตรลูกนี้ทะลุมาเลยมาเสาไกลอลิสันเบเกอร์เซฟได้ วันนี้หนึบจริงๆครับเบเกอร์เซฟจากปลายสตั๊ดของเจโรดิเกส นี่ครับ นิดเดียวเท่านั้นเอง ลิเวอร์พูลได้ฟรีคิกครับอเล็กซานเดอร์โนให้สัญญาณ โยนไปที่เสาไกลครับโอ้โหแปรลูกนี้ไม่เข้า มาซาดิโอมาเน่ดูอีกทีครับแปรลูกนี้ก่อนครับโป๊บสกัดออกมาได้ นิดเดียว2ทีครับลิเวอร์พูลมีโอกาสแล้วจากนั้นเบอร์ลี่ทิ้งบอมยาวขึ้นมาวูดเวกฮอสหลุดไปอีกแล้วครับวูดยิงลูกนี้ไม่ตรงเอง มา ดูเอานะครับว่าฝนมันหนักขนาดไหนนะครับโอ้โหมืดฟ้ามัวตาดีเหลือเกินครับ ลิเวอร์พูลได้ลูกเตะมุม ลมอเล็กซานเดอร์โนครับจะเป็นคนเปิดโยนเข้าไปมาเน่เช็ดไปฟาบินโญ่ โอ้โหดาบ2ครับของฟาบินโญ่ลิเวอร์พูลนำจนได้ครับในช่วงเวลาสำคัญจริงๆครับนาทีที่40ดูครับมาเน่เช็ด ยิงจังหวะแรกก่อนแล้วตามไปซ้ำอีกทีครับโดยนักเตะเมียสวยครับฟาบินโญ่ ครึ่งหลังมาครับลิเวอร์พูลเดินเครื่องต่อ ฟาบินโญ่ กระดกลูกนี้มาครับอเล็กซานเดอร์โนเข้าซ้ายเปิดเข้ามาโอ้โหเกือบเข้าประตูตัวเองครับแม่มีไหมเบนมี ยิ้มเขินๆเลยครับเกือบพัง ดูอเล็กซานเดอร์โนตวัดมาเบนมีในใจหายวาบแล้วครับโอ้โหดูอีกทีครับ ตวัดลูกนี้แล้วสกัดแอลลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัดแล้วครับแต่บอลไม่ตรงกรอบ แล้วจากนั้นลิเวอร์พูลลุยมาครับโมฮาเหม็ดซาร่าแตะลูกนี้โอ้โหกิ่งไปแล้วครับซาร่ายังได้อยู่ที่ซาร่าไหลมาโชต้า ไม่ตรงกรอบ ซาร่าให้เบาไปหน่อย โชต้าลงมาแทนมาเน่นะครับ ไม่ได้เม็ดที่2แต่ก็เพียงพอครับลิเวอร์พูลบุกมาเอาชนะเบิร์นลี่ย์ 1-0
Again, how would you sum up your afternoon?
ภายหลังการแข่งขันนะครับเยอร์เกน คล็อปป์ก็ออกมา
Perfect.
ให้สัมภาษณ์นะครับในเกมนี้ว่า
A perfect afternoon. Rainy, windy,
มันไม่ง่ายอยู่แล้วครับเมื่อ คุณมาแข่งขันที่นี่นะ
man's football.
ครับนักฟุตบอลของเราแทบจะไม่มีเวลา
So we were ready for it. We scored
หายใจหาย
first goal from a set piece, which was a brilliant goal, to be honest.
คอกันเลยครับในการเล่นบอลในเชิงของ
A counter-pressing goal, if you want.
เทคนิค เพราะว่าแค่ลูกตั้งเตะเนี่ยนะครับของ
<laughs> Love it. And
เรา เนี่ยประสบความสำเร็จในเกมนี้ครับ
yeah, apart from that, everything here today was set up for a
ทำให้ ผลลัพธ์เนี่ยยังอยู่กับเราพวกเรา เล่นในลายที่ดีมากนะครับแล้วก็คล็อปป์ก็บอกว่า
banana skin, if you want. So for us, because they
ชื่นชม มาเน่ในเกมนี้
didn't have to do a lot, if we are honest, I'm 100% honest, because each ball in the air
นะครับที่ต้องลงสนามทั้งที่ ตัวของมา เน่เองเนี่ยยังไม่ฟิต
so tricky to <laughs> defend,
คล็อปป์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเกมนี้เนี่ย
and because it was really, really, the wind came from all directions.
ผมต้องให้ โชต้าเล่นก่อนนะแต่ว่าโชต้าเนี่ยเขาซ้อมเจ็บเมื่อวานนี้เจ็บที่
So we played the circumstances instead of
ขาผมก็เลยต้อง ให้มาเน่
suffering from it.
เล่นก่อน
And so I'm really happy about it.
และสุดท้ายเขาก็ ทำได้
And they had a few chances on them. They always put a shift in, don't they?
ผู้สื่อข่าว ก็ถามต่อครับเกี่ยวกับการตอนที่ขึ้น
But
Yeah, of course, that's clear.
นำไป 1-0 แล้วประมาทเกินไปหรือเปล่า
But I think most of their chances were offside.
คล็อปป์ก็บอกว่า
So
ผมคิดว่า เราควบคุม
because the whistle came a bit late, but I'm not sure if you count them, but there were a lot of situations where
เกมได้นะ สภาพอากาศเนี่ย มันส่งผลต่อ เกมเล็กน้อยถึงปาน
that's pretty much brilliant defending when they're offside.
กลางมันไม่ได้เยอะอะไร
But of course they had their moments, that's clear, because they have quality.
คุณไม่ สามารถตัดสิน ใจได้ในตอนนั้นว่าใครทำอะไรถูกหรือผิด
But how is that? We deal with it pretty well.
แต่เรารู้ อย่างเดียวว่าลูกฟุตบอลเนี่ย
A good winning run now.
มันไปไหนมา ไหนอะ
There looks a good feel about the team at the moment.
โอ้หนาว และอีกอย่างหนึ่งเรา
It is.
มีช่วงเวลาที่ดีนะในเกมนี้เช่นเดียวกับพวกเขา
Why shouldn't we? We like each other, we respect each other, so we win football games, that's good.
พวกเขาก็มีเวลาที่ดีเยี่ยมเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามเนี่
But what I like most about it, not that we are so good friends, so like how hard we work for it.
ย เราจัดการในการเช็คลายล้ำหน้าได้เป็นอย่างดี และทำให้ ผมเนี่ย
Because this is a game, there's nothing.
ชื่นชอบเกมในวันนี้
I told the boys, if we come here to play a little bit of football, we better stay in the hotel.
มากเลยครับผม <laughs> เยี่ยมเลย สุดยอดไปเลย
So
อ่ะ
we have really to work incredibly hard, and that's what the boys did. And then
และนี่คือชัยชนะของลิเวอร์พูลครับที่เทิร์ฟมัวร์เป็นอีกคะแนนสำคัญเลยทีเดียวครับที่ลิเวอร์พูลทำได้นะครับทำให้ตอนนี้หงแดงนั้นตามหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้เท่าเดิมครับก็คือ 9 คะแนน แล้วก็เล่นน้อยกว่า 1 นัด การต่อสู้ยังอีกยาวไกลครับสู้กันต่อไปเรื่อยๆครับลุ้นกันต่อไปทุกทีม และทุกท่านสามารถมาติดตามกันได้ที่นี่นะครับBeeLamsingTV อย่าลืมนะครับ ดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> กลับมาดูอีกดูทุกวันเลยสวัสดีจ้าหนาว <laughs> ฝนตกฝนตก ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ID